เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends ล้อแยกปากกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยครับห่างหายกันไปโคตรนานเลยนะฮะประมาณสี่ทศวรรษได้นะครับผมนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะพอดีว่าติดงานนะครับผมก็ขอโทษด้วยกันนะฮะ นะครับวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ใจแทบขาดเลยวันไหนไม่ได้ลงคลิปเนี่ยนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยครับไปดูห้าแชมเปี้ยนที่โหดขึ้นมากเลยนะใน patch ล่าสุดนี้นะครับ จะมีตัวอะไรบ้างนะครับจะมีตัวที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับภายในห้าตัวนี้นะครับว่ามันโหดขึ้นยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคจัดไปจุกรู เอายังยังยังไม่มาอีกเอากูตัดต่อวิดีโอผิดโอ้ยห้าขวบเอ้ยยังบ่มาอยู่ มาได้แล้ว มา มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับกับคอกี้นะครับคอกี้นี่เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆคนเนี่ยแม่งบ่นกันเยอะมากๆนะครับว่าทำไมมันอัปเดตเข้ามาเป็นตัวใหม่แท้ๆแต่แม่งโคตรอ่อนโคตรกากนะครับตอนนี้หลังจากที่ patch ล่าสุดมาเนี่ยนะครับตัวนี้มันโดนปรับใหม่นะนะครับซึ่งมันโหดขึ้นแบบเท่าตัวหนึ่งเลยนะนะครับซึ่งทางทีมงานเนี่ยนะครับเขาปรับในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับที่ให้มีโบนัส damage ที่แรงขึ้นนะฮะแล้วก็มี skill สามนะครับที่ถูกปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นลดเกราะศัตรูนะครับต้านทานเวทได้ดีขึ้นนะครับซึ่งมันทำให้ตัวนี้นะครับมันยืนเลนได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ยิงศัตรูเนี่ยเข้าได้แรงขึ้นยิง ulti ของเขาเนี่ยนะครับยิงออกไปทีเนี่ยแสบดากแน่นอนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายพื้นฐานนะครับอัตราส่วน damage เวทนะครับผมแล้วก็พวกโบนงโบนัส damage ของ ulti ของเขาเนี่ยถูกปรับใหม่หมดนะฮะบอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับถ้าใช้ ulti ยิงไปเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะสร้าง damage ได้ดีกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะใน patch ล่าสุดนี้นะฮะเป็นไงล่ะสมใจหรือยังนะฮะหลังจากที่ปรับไปนะครับบอกได้ว่าตัวของคอกี้เนี่ยตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนที่เกือบจะอันดับ top top ของของของเลนเลยก็ว่าได้นะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้หลายๆคนเนี่ยก็กลับมาเล่นขึ้นนะหลังจากที่เอ่อไม่ได้เล่นนานนะครับผมก็มีหลายคนเนี่ยกลับมานะหลังจากที่โดนปรับนะครับบอกได้เลยว่าตัวของคอกี้เนี่ยเป็นตัวที่ ยิงทีเนี่ยนะครับผมแสบดากกันเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถยืนเลนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ damage แรงขึ้นยิงศัตรูเข้าง่ายขึ้นนะครับลดเกราะศัตรูได้เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับผมเล่นแล้วโหดแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมยิง ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าอลังการบานเพอร์เวอร์แน่นอน และตัวต่อมานะครับกับพ่อใหญ่มะเร็งของเรานั่นเองนะฮะนั่นก็คือเจ้ายาสุโอะนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนยาสุโอะมะเร็งตัวน้อยตัวนี้นะครับมะเร็งไม่ใช่ไม่ใช่ตัวน้อยเดี๋ยวบอกว่ามะเร็งตัวใหญ่เลยนะ <laughs> นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับจริงๆผมว่ามันก็โหดอยู่แล้วนะนะครับจริงๆมันโหดมากเลยนะผมว่านะเป็นตัวที่แบบมี mobility โคตรเยอะเลยนะฮะนะครับแล้วก็มีแบบ skill ที่แบบคอยสร้างกำแพงไอ้กำแพงกู กำแพงโล่บล็อก damage นะครับมี skill ที่แบบเคลื่อนที่นะฮะเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับผมผมว่ามันโหดอยู่แล้วนะนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับบอกได้ว่าโดน buff มาหนักเหมือนกันนะนะครับบอกได้เลยว่าบวกความโหดเข้าไปอีกนะฮะนะครับจริงๆแม่งก็มะเร็งอยู่แล้วแหละนะครับบวกความโหดเข้าไปนี้นะฮะทำให้คนเนี่ยเล่นเยอะขึ้นนะครับผมแน่นอนฮะมะเร็งก็ต้องเยอะขึ้นตามมานะครับผม <laughs> แล้วสำหรับตัวของยาสุโอะเนี่ยนะครับถูกปรับให้ ulti ของเขาเนี่ยแม่งแรงขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าสามารถจ้วงทีเดียวเนี่ยนะครับผมตูดงอนกันเลยทีเดียวนะฮะนะครับซึ่ง ulti ของเขาเนี่ยนะครับถูกปรับถูกเพิ่ม damage นะคือแบบไม่ใช่เพิ่มเพิ่มนิดเดียวนะเพิ่มไม่โคตรเยอะเลยนะคือ damage พื้นฐานของ ulti ของเขาเนี่ยนะครับถูกเพิ่มมาประมาณหนึ่งร้อยหน่วยนะครับโคตรเยอะเลยนะฮะจากสูงสุดเนี่ย ulti ของเขามันจะสร้าง damage พื้นฐานอยู่ที่สี่ร้อยใช่ไหมถูกปรับใหม่เป็นห้าร้อยนะฮะคิดดูว่ามันเพิ่มขึ้นมาร้อยนึงอ่ะโอ้โหร้อยหน่วยเนี่ยถือว่าแม่งโคตรเยอะเลยนะนะครับแล้วก็มีระยะเวลาแอนิเมชันที่แบบสั้นลงอ่ะนะครับจาก หนึ่งจุดห้า วิเป็น หนึ่งจุดสองห้า วินะครับระยะเวลาของการกระแทกให้ลอยเนี่ยนะครับผมอาจจะเล็กอาจจะลดน้อยลงนะครับแต่ว่าเพิ่ม damage เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นราคาที่รับได้นะสำหรับผมนะนะครับถึงแม้ว่าระยะการลอยของเขาเนี่ยมันจะเล็กลงมันจะสั้นลงนิดนึงนะครับแต่ว่า damage แม่งเพิ่มมาร้อยหน่วยอะนะครับผมว่ามันดีมากๆนะดีกว่าแต่ก่อนอีกนะครับบอกได้เลยว่าจ้วงเข้าไปทีเนี่ยโอ้โหฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบร้องนะฮะยิ่งช่วง late game เนี่ยพอเรามี item ครบๆเนี่ยนะครับผม ulti ทีเนี่ยครับเรียกได้ว่าหายไปครึ่งหลอดเลยนะฮะยิ่งบางตัวเนี่ยนะครับทีเดียวเกือบตายหรือว่าตายเลยก็มีนะเป็นแชมเปี้ยนที่มี mobility โคตรเยอะนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าจะมาเจอกับยาสุโอะเนี่ยนะครับต้องเป็นแชมเปี้ยนที่มี mobility เหมือนกันนะครับในการหนีนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่มี skill นะครับผมยืนจือคือเนี่ยนะครับผมจะโดนยาสุโอะเนี่ยจ้วงเข้าไปนะครับบอกได้เลยว่าอลังการงานบวชแน่นอน ตัวต่อมานะครับผมเจ้ามือไพ่กับ Twisted Fate นั่นเองนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับบอกได้ว่าหลังจากที่แบบแต่ก่อนเนี่ยแบบคือแม่งไม่มีคนเล่นเลยอะนะ <laughs> นานๆเนี่ยประมาณสักสิบเกมยี่สิบเกมจะเห็นมันทีนะนะครับตอนนี้นะครับบอกได้ว่ามันเนี่ยนะครับติดอันดับ top top ของเลนเลเลนแล้ว <laughs> เลนแล้วนะครับผมแหม <coughs> แหมพูดแล้วเสียงแหมหมดเลยนะฮะต้องการ Strepsils ด่วนหลังจากที่โดนปรับมานะครับให้ไพ่ของเขาเนี่ยมันมี damage ที่แรงขึ้นนะครับมีความสามารถที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Blue Card นะครับถูกปรับการฟื้นฟู mana ให้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็อัตรา damage Blue Card เนี่ย ถูกปรับใหม่หมดนะครับอัตรา damage ของ Red Card ก็ปรับใหม่หมดของ Gold Card เนี่ยก็ปรับใหม่หมดนะฮะให้มันเนี่ยนะครับยิงแรงขึ้น damage ดีขึ้นนะฮะนะครับบอกได้ว่ายิ่งช่วง late game เนี่ยครับใช้ไพ่ปาไปใบเดียวเนี่ยครับเลือดหายไปโคตรเยอะเลยนะถือว่าแรงกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะปรับแค่ skill เดียวอะนะครับแต่ว่ามันมีผลต่อเกมมากๆนะครับ damage แบบโคตรแรงเลยอะนะครับแถมแบบสามารถที่จะ warp ไป gank เขาได้เลยนะขณะที่เขาแบบกำลังหนีเงี้ยนะครับเราสามารถจะใช้ ulti เนี่ย warp ไปดักหน้านะฮะบอกได้เลยว่าเป็นแชมเปี้ยนที่โหดขึ้นอย่างมากเลยนะนะครับแบบจากแต่ก่อนเนี่ยไม่มีคนเล่นเลยนะสังเกตดูดีๆนะครับว่าตัวเนี้ยแต่ก่อนแม่งไม่มีคนเล่นเลยอะนะครับนานๆจะเห็นบางคนแบบแม่งเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรมันมีในเกมหรือเปล่านะนะครับผมก็คือแบบ ถูกปรับใหม่คนก็เริ่มกลับมาเล่นเยอะขึ้นแล้วนะนะครับผมเป็นที่ ulti เนี่ย warp ได้โคตรไกลเลยนะครับผมว่าแม่งผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเอามาจากเจ้ามือคนไทยแน่นอนเลยนะสังเกตดูดีนะครับว่าเวลาแบบตำรวจไปจับวงไพ่เงี้ยคือแบบแม่งจะเคลื่อนที่โคตรเร็วเลยนะนะครับผมว่าแม่ง ulti ของเขาเนี่ยแม่งเลียนแบบมาจากผู้เล่นไทยนะผู้ผู้เล่นการพนันไทยแน่นอนนะผมว่านะครับคือมันเคลื่อนที่เร็วอะนะฮะ <laughs> แม่กูดิคิดได้เนาะโอ้โห ตัวต่อมานะครับกับจาวานนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเป็น jungle ที่โดน buff ขึ้นนะฮะนะครับคือป่าตัวอื่นเนี่ยมันโดนปรับหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกลีซินเนี่ยนะครับโดน nerf หมดแล้วนะครับตัวที่มันติด meta meta เนี่ยมันโดน nerf หมดแล้วแต่ว่ามันก็ยังโกงอยู่นะตัวอื่นเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันโดนปรับมาให้โหดขึ้นนะนะครับน่าจะเป็น jungle ตัวเดียวมั้งที่ถูกปรับนะนะครับในแบบสอง patch ล่าสุดนี้นะสำหรับตัวของจาวานเนี่ยเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเหมือนกันนะโดยส่วนตัวที่ผมเจอเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับคนเล่นน้อยนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับมันถูกปรับใหม่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ damage พื้นฐานต่อเลเวลเนี่ยถูกปรับใหม่หมดนะครับผมยิ่งเลเวลเขาสูงขึ้น damage พื้นฐานเขาจะยิ่งแรงขึ้นนะครับผม skill ติดตัวก็ปรับใหม่ skill หนึ่งก็ปรับใหม่ให้มันใช้ได้ดีขึ้น ulti ของเขาเนี่ยระยะการพุ่งตัวเนี่ยนะครับไวกว่าเดิมนะจาก ศูนย์จุดสี่ วิเป็น ศูนย์จุดสองห้า วินะครับคือไวกว่าเดิมประมาณเกือบเท่าตัวเลยอะนะครับทำให้ jungle ตัวนี้ครับเป็นอีกตัวที่ โหดขึ้นแน่นอนนะฮะโหดขึ้นถือว่าไม่ไม่มากก็น้อยอะนะครับแต่ก็ถือว่าโหดขึ้นนะผมว่านะนะครับในเรื่องของ damage เนี่ยมันก็ยังปกติดีอยู่นะครับยังไม่ได้มีการเพิ่มนะนะครับยังถือว่าโหดในเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่าความสามารถของ skill ของเขาเนี่ยถูกปรับให้มันแบบมีความสามารถบ้างยิ่งขึ้นนะครับในการพุ่งไปหาศัตรูนะครับผม damage ก็แรงขึ้นด้วยนะ damage พื้นฐานนะครับแต่ว่า damage ของ skill เนี่ยไม่ได้เพิ่มนะก็ถือว่าโหดขึ้นนะครับกระตุ้นคนเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับตัวของจาวานนะคือมันเสียอย่างเดียวเว้ยตัวเนี้ยนะครับคือเวลาเปิด ulti แล้วแม่งชอบไปขังเพื่อนนะฮะแบบเพื่อนกำลังจะหนีแล้วกูไปขังเพื่อนนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าจบเกมเนี่ยนะครับเพื่อนชมเราว่ารวยแน่นอนเลยนะฮะ และแล้วก็มาอยู่กันกับตัวสุดท้ายเว้ยนะฮะกับทิสตาลิน่านะครับสำหรับแชมเปี้ยนทิสตาลิน่าแชมเปี้ยนสายแคะตัวนี้นะครับทิสตาน่าไม่ใช่ทิสตาลิน่า <laughs> ปากด้วนหมดแล้วมันก็โดนปรับนะฮะนะครับเป็นโดนมันมันโดนปรับที่แบบโหดมากๆเหมือนกันโดน nerf เอ้ยไม่ใช่โดน <laughs> โดน buff นะครับคือแบบปรับหนักพอๆกันกับคอกี้เลยนะนะครับหลังหลังจากที่หลายคนเนี่ยครับบ่นไปนะครับว่าสองตัวนี้นะครับคือคอกี้กับตัวของทิตาน่าเนี่ยถูกคนบ่นมากนะครับว่ามันอัปเดตเข้ามาแล้วแม่งไม่โกงเลยนะฮะยิงเข้าไม่เข้าเลยนะครับตอนนี้มันก็โดน buff ขึ้นนะใน patch ล่าสุดนี้บอกเลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ damage ก็โหดขึ้นมากเหมือนกันนะครับตัวของทิตาน่านี่ครับโดนปรับนะฮะ skill หนึ่งนะครับ skill สองนะครับถูกปรับใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill หนึ่งเนี่ยถูกปรับใหม่ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม แบบเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับจากเดิมนะนะครับระยะเวลาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะความเร็วในการโจมตีของ skill ที่หนึ่งของเขานะครับบอกได้ว่า skill หนึ่งเนี่ยแม่งยิงรัวๆยิงรัวกว่าแต่ก่อนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยถูกปรับใหม่โคตรเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเสียหายพื้นฐานนะครับความเสียหายพื้นฐานแบบติดตัวความเสียหายพื้นฐานแบบกดใช้นะครับอัตราโบนัส damage นะครับถูกปรับใหม่นะ skill ที่สองเนี่ยมันจะแรงขึ้นอย่างมากเลยนะนะครับ ทำให้ตัวของคอกกี้เนี่ยมันสามารถจะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะสามารถจะจ้วงเขาแล้วก็จวดเขาได้ดียิ่งขึ้นนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับผมเป็นมือยิงที่แรงขึ้นมากกว่าแต่ก่อนแน่นอนเลยนะยืนดีๆหน่อยเนี่ยบอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผมโหดนะครับยิงทะลวงไส้เขาได้ดีกว่าแต่ก่อนแน่นอนเลยนะสำหรับตัวของคอกี้นะฮะลองไปเล่นกันได้นะมันโหดกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้มันยังสามารถจะสู้ เอ ดี สู้ตัวอื่นได้หรือเปล่านะ <laughs> นะครับผมผมว่ามันดีนะตัวนี้นะครับมันสามารถจะใช้ skill กระโดดแบบยิงกระโดดหนีก็ได้นะนะครับผมดีมากๆเลยนะ โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าผิดพลาดกันขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยละกันเด้อนะครับผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดแฟนเพจนะครับกดไลค์นะครับผมไม่ใช่กด dislike นะไม่ใช่กดรายงานนะครับผมนะฮะช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยก็เพราะว่าติดงานนะครับผมขอโทษด้วยนะครับนะฮะอาทิตย์นี้นะฮะอาทิตย์หน้านี่น่าจะไม่น่าจะว่างเยอะแล้วนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนก่อนพาลาเพื่อนไปก่อน <laughs> นะครับกูปากรวนหมดแล้ว นะครับผมโอเคสวัสดีครับผม